ตลาดสดพระราม ร่วมด้วยช่วยขายโดย สมหวังเงินสั่งได้
เข้าแถวนะ
เข้าแถวแล้วรอ
เรียงแถวดีๆนะเรียงแถวดีๆเจ๊หนูเมียว
ให้ฉันนั่งตรงนี้ทำไมเหรอจ๊ะเจ๊หนูแหม่ม
เจ๊หนูเมียวเป็นผู้อาวุโสของพวกเราที่สุดในตลาดนี้ใกล้จะวันสงกรานต์แล้วคุณผู้ชมขาแล้วก็เป็นวันครอบครัวด้วยพวกเราเนี่ยจะขออนุญาตทั้งหมดเนี่ยขออนุญาตรดน้ำดำหัวขอพรจากเจ๊หนูเมียว
ค่ะ
เราเรารู้สึกดีนะคะที่ครอบครัวตลาดสดของเราเนี่ยมีเจ๊หนูเมียวเป็นร่มโพร่มไทรของพวกเรา
พวกเราเนี่ยนะคะก็อยากจะสร้างความทรงจำดีๆกับครอบครัวตลาดสดของเราก็เลยอยากจะให้เจ๊หนูเมียวเนี่ยนะคะ
แย่
อืม
ช่วยอวยพรให้กับพวกเราด้วย
อ่า
อ่ะอารถมารถมา
มาของเรานะ
สองมือเลยนะ
เจ๊หนูเหมียวอวยพรนะ
ขอให้ร่ำรวยขอให้สวยขอให้ถูกหวยทุกงวดนะจ๊ะ
นี่ นี่เลยเจ๊หนูเหมียวขาสุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะคะสาธ
สุขภาพดี เออสาธุ มงคลนะพระคุ้มครองนะ
ุ
ของน้องบ้าง
เห็นไหมน้องเลือกที่อยู่เนาะ
โชคดีตลอดไปมีคู่สักทีจะรออะไรอยู่นานนักหนา นี่หาไม่ได้
อันนี้ อันนี้บน
เอาขอให้รถเมย์มีแต่ความสุขนะจ๊ะทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จลูก
เออเออ
เจ๊เป้าเจ๊กับฉันน่าจะลดกันและกันไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
ถือว่าเป้าอยู่ในฐานะ
อ่าลูกค้าลูก
ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา
เอออาจารย์ขอให้เจ๊เป้าโชคดีตลอดไปนะจ๊ะ
เพราะเจ๊ เพราะว่าเจ๊หนุ่มเป็นแม่ทัพ
เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพดีนะจ๊ะมีความสุขทั้ง
โอ้แม่ทัพ
นี่
ครอบครัวนะจ๊ะสา
นี่เห็นไหม
ธุ อ่ะเอาไปพวง
นิดเดียวให้คืน
เออใช่จริง
เออเอาในฐานะที่เจ๊หนูเหมียวก็อวยพรของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสงกรานต์ปีนี้เจ๊หนูเหมียวเป็นหัวหน้าครอบครัวตลาดสดของเราเราก็เลยมีนี่เลยค่ะ
ดีค่ะ เต้นเต้น
กิฟต์เซ็ตสกอตรังนกแท้ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะมามอบให้กับเจ๊หนูเหมียวด้วยนะจ๊ะนี่เลย
นี่นี่
ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าสกอตนั้นคัดสรรเฉพาะรังนกแท้สีเหลืองทองผสานด้วยคุณประโยชน์ของจมูกข้าวญี่ปุ่นที่สำคัญค่ะยังเป็น
เอามอบมอบมอบ
gift set พิเศษเฉพาะช่วงสงกรานต์นี้ด้วยนะคะมอบให้กับเจ๊หนูเหมียวค่ะ
มาเลยจ้า
นี่เลย
นี่เจ๊หนุ่มเหมียวรับค่ะ คุณผู้ชมค่ะเห็นแบบนี้เนี่ยเหมาะมากนะคะที่จะมอบให้กับญาติผู้ใหญ่เพื่อเติมเต็มความทรงจำดีๆสำหรับครอบครัวในเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะเหมาะ
ดีเลยเจ๊ได้รับแล้วเดี๋ยวตัวเจ๊เองจะไปหาซื้อจะไปฝากคุณพ่อธรรมรัตน์ดี
มากๆอืม อืม
อืม
จะได้ทำให้สงกรานต์นี้เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆด้วยสกอตรังนกแท้ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะอุ้ยตื่นเต้นอยากกอดพ่อพ่อตั้งแต่เอียเราแน่ๆเลย
เดี๋ยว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 
คนละเทศกาลอันนี้ ปีใหม่ไทย
ปีใหม่จริงๆพ่ออาจจะให้แต๊ะเอียมาก็ได้นะไม่แน่นะอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้เอาไปเกาะคุณพ่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาเจ๊หนูเหมียวไปชิมกายูที่เกาะพยามระนองกายูก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นแหละเออเอาไปชมค่ะ
ดีดีดี อะไร อ่า
เมษาหน้าร้อนแบบนี้ก็ต้องไปเที่ยวเกาะกันสักหน่อยนะครับ จะพาไปที่เกาะพะยามจังหวัดระนองครับ วิธีข้ามไปเกาะไม่ยากเลยนะครับ
จุดหมายปลายทางของเราวันนี้คือเราจะไปเกาะพยามกันเดี๋ยวเรานั่งสปีดโบ๊ทไปค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะถึงแล้วจริงๆก็จะมีเรือธรรมดาอย่างนั้นนะคะค่อยๆไปเรื่อยๆถ้าไม่ได้รีบมากอันนั้นก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงราคาก็สองร้อยบาทแต่ถ้าอยากจะนั่งสปีดโบ๊ทครึ่งชั่วโมงเร็วหน่อยก็คนละสามร้อยห้าสิบบาทมีบริการเหมือนกัน
พอขึ้นเกาะปั๊บความสนุกก็มาถึงเลยแหละครับ
พาหนะในการเดินทางของเราเรียกรถอะไรนะคะ
ครับผม รถ โรสลอย โรสลอยครับ
โลสลอยเปิดประทุนเลยคุณผู้ชมเปิดประทุนโล่งเลยค่ะก็เที่ยวชมบนเกาะวิถีชีวิตจะไปดูเนี่ยก็มีรถบริการค่ะอยากจะเช่าแบบไหนก็ได้บางคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ถ้าไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เองเราก็มาโรสลอยส่วนตัวของเราแบบนี้
เจ้าโรลส์รอยคันนี้นะครับก็เป็นพาหนะที่ชาวบ้านเขาใช้ในการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรอยู่แล้วแหละครับ ก็เลยเอามาดัดแปลงเป็นรถที่ใช้บริการนักท่องเที่ยวแบบนี้ครับ
เจอเกอร์บังกะโลที่นี่มีห้องมีที่พักค่อนข้าง เยอะอยู่เหมือนกันนะคะว้าวอันนี้อย่างมาอย่างเท่เลยว้าวโอเคนี่ ฮัลโหล โอ้ยอันนี้น่ารักจังเลย The Shadow Bar and Barbecue อันนี้เป็นเหมือนแกมีแบบว่าวาดรูปมี painting โอ้ยนี่ไงต้นกาอยู่เพียบเลยหัวหัวระวัง เนี่ยได้กลิ่นด้วยค่ะ
อาชีพของคนบนเกาะนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะทำประมงชายฝั่งหรือว่าจะค้าขายสินค้า gift shop แล้วนะครับอาชีพหลักที่เป็นรายได้เลี้ยงครอบครัวเลยก็คือการปลูกต้นกาหยูหรือว่าต้นมะม่วงหิมพานต์เนี่ยแหละครับ
กาหยูให้ความสำคัญอยู่ในคำขวัญจังหวัดระนองต้องมีคำว่ากาหยูแล้วต้นตำรับของกาหยูที่แท้จริงมันมาจากเกาะพะยามนี่แหละถูกไหมคะใช่ไหม
ครั้งแรกมันมาคือเจ้าเมืองระนองค่ะเอาเม็ดมาจากปีนังอะค่ะแล้วก็
จ้ะแล้วมาปลูกที่นี่
ใช่ค่ะ แล้วมาปลูกที่เกาะพะยาม
อืม แล้วก็กลายเป็นว่าพอปลูกไปปลูกมาทั้งเกาะมีต้นกาหยูแล้วส่วนใหญ่คือเขาเอามาเนี่ยเขากินอะไรบ้าง
ก็ผลก็ทานได้ค่ะเขามาทำเอามาแกงเอามาเชื่อมอย่างเงี้ย
อืม
วิธีการเก็บก็คือต้องใช้ผลสุกที่ร่วงจากต้นแล้วเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นเอาไปตากก่อนเจ็ดวันแล้วก็เอามาต้มให้สุกนะครับแล้วก็ตากอีกครั้งหนึ่งขั้นตอนยากสุดก็คือการกระเทาะเปลือกแบบนี้แหละครับสุดท้ายเอาไปอบนะครับแล้วก็แปรรูปออกมาเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์พร้อมกินแบบนี้ครับ
เอาคุณผู้ชมค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาแปรรูปทำเป็นของทานเล่นของกินของฝากได้ด้วยนะคะอันนี้เรียกว่าอะไรคะแม่จ๋า
กรอบกรอบจ้ะ
ธรรมชาติไม่ได้มีการใส่ปรุงอะไร
จ้าธรรมชาติจ้ะ จ้า
อันนี้เป็นอบ
กับเกลือ
อบเกลืออันนี้มันคืออะไรคะ
ไอ้นี่มันยังไม่แก่ผิวทีลูกนั่นคั่วข้าวสารแล้วก็แก่กินเอง
คือเราต้องไปกระเทาะเปลือกออกอีกทีนึงถึงจะกินด้านในได้
จ้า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 
กินแล้วมันแบบว่ามันหวานแล้วมันก็หอมมันแล้วมันก็นวลมากเลยอ่ะ อร่อย
ทุกวันนี้เจ้ากาหยูเนี่ยผลิตแทบไม่ทันขายเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เขามีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน มีศูนย์การเรียนรู้การแปรรูปกาหยูนะครับ ถ้าสนใจเนี่ยเดินไปแวะชมกันได้เลย แนะนำให้หาที่พักเก๋ๆสักคืนหนึ่ง รับลมทะเลก็สามารถคลายร้อนได้แล้วล่ะครับ
มันออกพอดีเลย
อ่ะ
ไม่ค่ะเขาต้องเก็บพวกนี้ขาย
ใช่เดี๋ยวเรา
เลิศเลิศ
เล่าเรื่องกาอยู่ให้ฟังก่อนกาอยู่ก็คือมะม่วงหิมพานต์นะคะ
ใช่
ค่ะ
ชาวระนองเนี่ยเขาเรียกกันแบบนี้ส่วนที่อื่นๆนี่ก็อาจจะเรียกแตกต่างกันไปบางที่ก็เรียกหัวครก
แล้วแต่
อันนี้ได้ยินเลย
เล็ดล่อ
อืม
เล็ดลอดไม่เคย
อืม
เล็ดล่อด้วยนะคะกาอยู่นี่ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจแทบจะทุกครอบครัวนี่เขาปลูกกัน
อืม
ส่งลูกส่งหลานเรียนหนังสือจบไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้วที่เกาะพะยามทั้งเกาะเขาปลูกอันนี้กันหมดเลยอ่ะ
ที่เกาะพะยามที่เกาะพะยาม กาอยู่นะคะเป็นพืชเศรษฐกิจของชาวเกาะพะยามเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยช่วยคนในชุมชนด้วยเขา
เออ
อืม
มีตั้งแต่แบบคั่วทรายคั่วเกลือเขามีหลายแบบราคาก็จะถูกเนื่องจากว่าเราซื้อในพื้นที่
ยอดมันก็จิ้มน้ำพริกนะจ้าที่เรา
ใช่
ใช่
กินน่ะมันจะเปรี้ยวๆมันๆ
ก็เนี่ยเขาบอกว่า เวลาขึ้นไปที่เกาะพะยามทีนึงเราก็จะได้กลิ่นกาอยู่เนี่ยหอมฟุ้งไป
แหม
หอมไปหมดเลย
หมดเลยเวลาเขาสุกอะค่ะ
คุ้ม
อืม
พร้อมๆกันน่ะ
จริงๆหมวยเล็ก
อืม
ส่งมันไปคราวนี้งั้นช่วงหน้านะพาไปเก็บผักที่รีสอร์ทที่ดังที่สุดในระนอง
ดีมาก
อืม
ดังมากอันนี้เดี๋ยวไปเจอของจริง
อืม เนี่ยส่งไป
<laughs> ไม่ได้โกรธอะไรฉันใช่ไหมอ่ะ
อืมอืมไม่ฉันลุ้น
ช่วงหน้าพลาดค่ะ
<laughs>
สุดทุกร้านสมหวังยกแผงสนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้ สวัสดีครับผมวีสั่งได้วันนี้วีได้รับภารกิจให้มาที่นี่ครับตลาดคุณาวานจังหวัดนครปฐมนะครับมาเช็คเรตติ้งคุณพ่อพ่อค้าไม่ดีกว่าครับแม่ค้าแล้วกันครับผมกับร้านเจ๊แขกแหกปาก
ร้อนๆกันเลย กินกลางวันมันกลางคืนนะคะ สั่งได้เลยค่ะ ถ้าสั่งไปขอให้สมหวังนะ
เจ๊แขกครับเห็นคนเยอะมากเลยวันนี้วีจะได้ชิมขนมครกเจ๊แขกไหมครับ
ได้สิคะสามี ถ้าไม่อร่อยกลับมาข่มขืนได้นะอืมน่ากลัว
ป้อนเลยได้ไหมฮะ มือไม่ว่างฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมในแล้วคือรสชาติเนี่ยไม่แพ้ใครจริงฮะ
ขายดีมากค่ะ ขายจนทุกวันนี้ก็คือสบายแล้วค่ะ
สบายแล้ว
ตายค่ะ
แฮ่เจ๊แขกครับขายดีขนาดนี้ไม่เซ้งตึกสักตึกนึงเปิดร้านไปหลักไปแหล่งไปเลยเหรอฮะ
ทุกวันนี้ก็หาอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่มีเงินทุนเลยค่ะ
ถ้าเจ๊ต้องการทุนเนี่ยรถเจ๊ช่วยได้นะครับ
แล้วถ้าเอารถไปตึงแล้วจะเอาที่ไหนไปซื้อของล่ะคะ
เจ๊ยังมีรถใช้เหมือนเดิมไปนี่ครับสมหวังเงินสั่งได้แค่มีทะเบียนรถนะฮะก็มีเงินใช้เงินได้ไวไม่ต้องโอนเล่มด้วยครับ
แล้วดอกล่ะคะ
ตาม
ดอกนะคะ
ตามงั้น
ฉันจะไปแล้วค่ะสมหวังเงินสั่งได้เนี่ยค่ะกำแพงแสนเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ไปเลยฮะ
อืม ไปก็ไปค่ะ
ลุยฮะ
อ่ะ ไปเลย
แคะก็ได้ฮะ
อ่ะแค่กันไปแล้วนะ
สนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อทะเบียนรถยนต์และสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์
ตลาดสดพระรามสี่